สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำตัวเพิ่มกิจกรรมหลักไปแล้วเนาะ นี่เพิ่มปุ๊บก็มาปั๊บเลย ต่อไปเป็นเพิ่มกิจกรรมรองนะครับผมเราก็ต้องดึงเอาตัวกิจกรรมหลักเนี่ยมาใส่ dropdown ให้เราเลือกด้วยนะครับว่า กิจกรรมรองเนี่ยมันอยู่ในหลักอันไหนนะครับผมขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับมีแค่สอง สอง input เองนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม ผมจะใช้ select เรามีตัวอย่างอยู่แล้ว ผมก็ใช้ของ Ant Design นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ Ant เนาะเลื่อนลงไปที่ select มาที่อ่าเมื่อกี้ผมไป select เลยเนาะหัวข้อใหญ่หัวข้อ component นะครับผมด้านซ้ายมือก็คือ select นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ได้ select ธรรมดานี่แหละนะครับผม ก๊อปมาเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ผมว่านะ เราอะ มาก๊อปการ์ด เดี๋ยวให้เราสังเกตดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้อยู่กับมันแล้วมาเห็นมันครั้งแรกเนี่ยมันจะงงนะครับพอโค้ดมันค่อนข้างจะเยอะแล้วผมไม่ได้แยก component ด้วยนะครับผมผมก็ป้องกันการสับสนแหละนะครับอ่ะ เรามาก๊อปการ์ด ของบล็อกแรกเนี่ยได้เลยนะ ไอ้ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรามาก๊อปตั้งแต่ฟอร์มฟอร์มเลยไหมหรือการ์ดดี เอาการ์ดเลยเนาะก๊อปตั้งแต่การ์ดเลยนะครับเราเห็นเส้นตรงลงไปไหมฮะเนี่ย ผมคลิกค้างนะคลิกซ้ายค้างแล้วผมก็ scroll เมาส์ลงปั๊บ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 อ้าวจบตรงนี้นะครับการ์ดตรงนี้นะครับก็กดก๊อปได้เลย ปาบ มาแทนการ์ดที่สอง ได้เนาะทันเนาะ วางเลยปาบ กด save หนึ่งครั้ง เออเริ่มไหม อ่านี่ตัวนี้กิจกรรมหลักเห็นไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยนกิจกรรมหลักเป็นกิจกรรมรองนะครับผม on finish เหรอ เป็น on fin เป็น sub on sub finish ดีกว่าไหมเป็นชื่อของของ ของฟังก์ชันนี้นะครับผมแต่ก็ยังไม่มีนะ on sub finish on sub finish fail เดี๋ยวเราไปเพิ่มสองฟังก์ชันนี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปสร้าง on sub finish ก่อนนะครับผมผมกด save หนึ่งครั้ง error แน่นอนนะครับ เปลี่ยนตรง name นิดนึงจะได้ต่างกันนะครับ sub โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสร้าง on sub finish กันที่ด้านบนนะครับผม ผมกลัวจะงงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมใส่คอมเมนต์ไว้ดีกว่าจะได้ไม่งง ตรงนี้เป็น sub type event เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า ผมจะไม่แยก component เนาะ สร้างฟังก์ชัน on on sub finish parameter parameter ก็คือ value นะครับ มี s ด้วยครับ สั่ง console log value ไปก่อนเลย กับอีกอันนึงนะครับ on นี่ sub finish field ผมก๊อปเลยแล้วกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ อยู่ใกล้ๆมือนะครับ อ่าเอามาไว้คู่กันนะครับผม on sub finish field โอเค ทีนี้เราก็มีฟังก์ชันแล้วนะครับ on sub finish on sub finish is not defined เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงไปดูแป๊บนึงเนาะ อ่า ถูกต้องแล้วแหละนะครับผม กิจกรรมรองนะครับ ปึ๊บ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  อ่า มาแล้วเห็นไหม input เรามาแล้ว ขาดแต่ select ขาด select นะครับผม select ก็ไม่ยากนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมานะครับผม อันนี้หลักอยู่เนาะ ตามผมไม่ทันเนาะ เดี๋ยวผมจะช้า ผมก๊อป ผมไม่เอาอะไรมากครับ ผม ผมไม่ไปนู่นนะครับ ผมมาก๊อปบล็อกนี้ บล็อกของ input เนี่ยนะครับผม มาวางด้านบน ผมเปลี่ยนตรง input ตรงนี้เป็น select select มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมี option อยู่ตรงกลาง แล้วก็ปิดด้วย select ใช่ไหมฮะ drop down นะครับผม กด save error ต้องมา ก็เรายังไม่ได้ import เข้ามานะครับผม เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับผม เลื่อนขึ้นไปด้านบนตรง import เนาะ ตรง import checkbox ไม่ได้ใช้หรอก select select มา option ยังไม่มาถูกต้องนะครับผม เรามาประกาศอยู่ข้างก่อนฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับว่า destructuring มันออกมานะครับผม option เท่ากับ select มาไหม มาแล้วนะ ตรงนี้อย่าลืมนะครับผม option เท่ากับ select ก็คืออการ destructuring มันออกมานะครับ ถูกไหมเนี่ย error ไหมเนี่ย ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ อ่า นี่ไง drop down list เรามาแล้วนะครับ drop down list เรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้อมูลในตารางนี่แหละ จาก อี พี ที่แล้วนี่แหละ มา loop เข้ามาใน drop down ยากไหม ง่ายนิดเดียวนะครับผม เรามีข้อมูลมารออยู่แล้วนะครับผม เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงไปตรง select เลยนะครับผม ง่ายนิดเดียวนะครับ ที่เหลือยาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปดูผมขอดูชื่อตัวแปรหน่อย เดี๋ยวผมก็ได้เลื่อนขึ้นกลับมาดูอีกนะครับ Type event ผมก็ ผมไหนๆก็ผ่านแล้ว แวะก๊อปเลยละกันนะครับผมไปก๊อปแค่ชื่อไปนะครับผม อันนี้คือชื่อที่เราเอาไป loop ใส่ตารางใช่ไหม เดี๋ยวเราเอามา loop ใส่ option ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ตรง option เรา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มาข้างหน้า option เลย บรรทัดก่อน option ก็ได้นะครับ ปีกาเปิด ค่าที่เราก็มาเมื่อกี้นี้แงบ ใช้อะไรครับ map ผมก็จะ รับ parameter item อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ กับ index index นี่เป็น default อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันตกไปเนาะ โอเค ออกมานอกวงเล็บหนึ่งครั้ง arrow function แต่ผมไม่ปีกานะ ผมมันมันได้อยู่แล้ว เอา option เนี่ย ไปใส่ข้างใน แค่นี้ก็เซฟปุ๊บ แค่นี้ก็เห็นผลแล้วเนี่ยอันแน่ เห็นไหมเห็นนะ แต่เรายังไม่มีตัวอักษรมาวางใช่ไหมฮะ อันนี้มันแดงเถือกจังเลย null key sam key โอเค เบื้องต้น option ใส่อะไรบ้าง ใส่ key ให้ด้วย key เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ index เวลามี map เนี่ย อย่าลืมใส่ key ให้เขาด้วยนะครับผม key มันซ้ำกันนะครับ value คืออะไร ก่อนที่จะไปดู value คืออะไร ผมขอเอามาแสดงผลก่อน อยู่ข้างในระหว่าง option ตรงนี้เนาะ ผมจะเอา item จุด underscore id มาให้ดูก่อน มันก็คือพวก item จุดอะไรเนี่ย ก็เป็นค่าในฐานข้อมูลของเรานะครับ เราเราก็น่าจะจำได้อยู่แล้ว เห็นไหม มี ไอ ดี เห็นไหมฮะ แล้วไอ้พวกไม่มี ไอ ดี นี่คืออะไร ขอดูในฐานข้อมูลนิดนึงนะ เจ็ดอัน หนึ่งสอง มันอาจจะ มันอาจจะเออเออนะครับผม โอเค แต่เราไม่ได้ใส่ ไอ ดี หรอก ตรง ไอ ดี เนี่ย คือ value นะครับผม เอามาใส่ตรง value นะครับ ส่วนตรงแสดงผลเนี่ยเป็น item จุด name นะครับผม อ่า ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง มี หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อัน เจ็ด object โอเค ถูกต้องนะครับผม ยากไหมครับ ง่ายนะฮะ เดี๋ยวเราเพิ่มมาอันหนึ่งสิ ลองเพิ่มมาอันหนึ่งสิ ลองเพิ่มของกิจกรรมหลักหน่อย ว่าสวัสดีครับรอยไถ กด submit ไปปึ๊บ สวัสดีครับรอยไถมาแล้วเห็นไหมฮะ เข้ามาใน dropdown แล้ว ทีนี้เราก็กด ไหมกิจกรรมรอง อ๋อ ชื่อเหมือนกัน ชื่อเหมือนกัน โอเค เรื่องชื่อนะครับผม อันนี้คือเราได้แล้วเนาะ dropdown มาแล้ว input text box มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแต่งชื่อนิดนึงก็ส่งไปหลังบ้านเลยนะครับ ชื่อของอันตัวนี้ผมใช้ชื่อว่าอะไรผมลืมแล้ว ผมขออนุญาตกลับไปดูที่หลังบ้านนะครับผม ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์โมเดลนะครับ แล้วก็ sub type event นะครับผม ผมขออนุญาตก๊อปชื่อไปเลยนะครับ เป็น id type event อันนี้ก็เป็น name โอเค ได้เจอกัน อ่าก๊อปชื่อมาแล้วก็มาเปลี่ยน name ตรงนี้นะครับผม ผมเปลี่ยน name ตรงนี้นะ เมื่อกี้ใน form select เนาะ ทีนี้ผมจะลองกรอกข้อมูล กิจกรรมรอง กด submit ปาบ name กิจกรรมรอง ไอ ดี ของอันแรกมา พร้อมที่จะส่งไปบันทึกที่หลังบ้านนะครับผม ก็ไม่ยากนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ เดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันกันอีกนะครับผม หลังบ้านเนี่ยเรามีพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ฟังก์ชันเรายังไม่มีฟังก์ชันที่หน้าบ้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตกดขยายจอใหญ่นะครับ อ่า ตรงนี้ทันผมเนาะ form select นะครับ form select นะครับผม อันนี้เป็น อ่า ดึงมาจากตัวกิจกรรมหลัก ตรงนี้เป็น input ธรรมดาง่ายๆนะครับ ชื่อว่า name นะครับผม อันนี้กิจกรรมรองนะครับ เรามา loop ใส่เรียบร้อย ไปฟังก์ชันกันนะครับ ตรงนี้ผม อ่า ฟังก์ชันผมเปิดไว้รอแล้วนี่นะ มันค้างอยู่แล้ว มาที่โฟลเดอร์ client นะครับผม src นะครับ ฟังก์ชัน type event นะครับ type event เนาะ อันนี้ผมจะไม่ก๊อปแล้วกัน ผมจะพิมพ์เอง ผมจะทดสอบดูซิผมจำได้ไหม จำไม่ได้ผมก็เหลือบขึ้นไปมอง โอเคมา เราจะเพิ่มใช่ไหม เพิ่มต้อง create ครับผม export con เท่ากับฟังก์ชัน create sub type event รับพารามิเตอร์หนึ่งตัว เฮ้ไม่ใช่หนึ่งแต่สองพารามิเตอร์แรกคือ value พารามิเตอร์ที่สองคือ token แล้วก็ arrow function ไม่มีปีกา ผมเอาไว้ลืม async เห็นไหม พิมพ์เองเนี่ยมันจะจำนะครับ มันจะจำ await axios method post นะครับ ส่งไปที่ไหน เราก็ process env จุด อ่า ตรงนี้ผมจำชื่อตัวแปรไม่ได้ React App เอ พี ไอ โอเค บวกด้วย path ของเรา ถ้าผมจำไม่ผิด ผมน่าจะตั้งชื่อว่า sub อ่า เป็น string เนาะ sub type event post ส่งพารามิเตอร์อะไรไป ตรงนี้ก็คือ value argument ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามก็จะเป็น option เป็น header นะครับ เป็นอยู่ในส่วนของ header header ก็ส่ง header ก็ส่ง all token เข้าไป จบ ผมขอก๊อปชื่อฟังก์ชันนี้เลยนะครับผม ผิดไม่ผิดเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับผม ผมขอก๊อปชื่อนี้มาเลยนะครับ ชื่อของฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า type event ของเรานะครับผม ไป import เข้ามาก่อนเพื่อนเลยนะครับ บนสุดเลยนะครับ ไม่ยากหรอก เพราะว่าเรามีไว้หมดแล้วนี่เห็นไหม เราก็คอมมาแล้วก็วางฟังก์ชันของเรา เดี๋ยวผมขออนุญาต enter ลงมาใหม่ จะได้เห็นชัดๆ โอเค import เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็เอาไปไว้ตรงไหน on finish นะครับ on finish หนึ่ง on sub finish ตรงนี้นะ ผมเอามาแทน console log เลย console log เลย ปึ๊บ เหมือนเดิม ตรงนี้อย่าลืม then ตามด้วย catch then ก็มี res มี catch catch ก็มี error error แล้วอะไร เราก็ console log error จุด อ่า ตรงนี้ทุกท่านน่าจะทันแล้วเนาะ ก็ response อ่า ก็คือการแสดง error นั่นเองครับ ตรงนี้ก็แสดง console log res ธรรมดา res จุด data ก็ได้นะครับผม ทันผมเนาะ เดี๋ยวผมหยุดรอตรงนี้นะครับผม ก็คือฟังก์ชัน on finish รับ value เข้ามาครับ value ก็ส่งไปที่ฟังก์ชันที่เราไปเขียนเมื่อกี้นี้นะครับ create subtype event นะครับ ส่ง value ไป แล้วก็เหมือนเดิม ส่งไปเราได้อะไร return กลับมานะครับ เราก็ then ก็ catch ก็ console log ง่ายๆ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ทันเนาะ ผมนึกอยู่ ผมจะส่งข้อมูลไปหลังบ้านแล้ว เรายังไม่ได้สั่งบันทึกอะไรหรอกนะครับ แต่ผมสั่งมัน console log ไว้ ผมจะเปิด command ขึ้นมา แล้วผมจะส่งค่าไป ได้อะไรกลับมา ได้อะไรเนี่ย document อะไร อีหยังวะ ปัญปัญหาเกิดอีกแล้ว กิจกรรมรอง ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ โอเค ผมขอ ไล่เหมือนเดิม V A L U E S ทำไมต้องมีปีกา ทำไมต้องมีปีกาล่ะพี่ท่าน เราส่งไปเป็น Object อยู่แล้ว เอาปีกาออกนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันเห็นไหม โอเค อันนี้เราทำบ่อยๆเราก็จะรู้นะ ผมแสดงให้เห็นเฉยๆนะว่าใส่ปีกาไม่ได้ <laughs> แถ แถชัดๆ เอ้า ส่งไปไหม เฮ้ย เอาเดี๋ยว refresh ก่อนหนึ่งครั้ง หืม Subtype event เหรอ อ่ะผมไปดูหลังบ้านก่อนเนาะ ผมคิดว่าหน้าบ้านผมมัน มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ แต่ผมคิดว่าหลังบ้านผมเนี่ย มันมีอะไรอยู่ในกอไผ่นะ root type event ผมส่งไปที่ไหน โพสมาที่ sub event sub type event ผิดตั้งแต่ path เลย ทำเป็นมั่นใจผมนะ เอ้า ส่งไปไหม มาที่ฟังก์ชัน โอเค นะครับผม โอเคเนาะ เปลี่ยน path เนาะ เราส่งไปผิดเนาะ ไปผิด endpoint เมื่อกี้นี่ เหมือนแบบนัดเจอกันอยู่ฟิวเจอร์ แต่ไปเจอกันอยู่ไออะไรก็ว่าไปนะครับผม เอ้า เปิด command ขึ้นมา เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนติดตาม ห้าสิบหก ไป Token is not valid unauthorized หมดไหม ไม่หมด ยังไม่หมด อ๋อ อ๋อ แล้วผมส่งมาหรือยังล่ะ โทเค็นน่ะ แป๊บหนึ่งนะ มาที่หน้าบ้านนะครับผม โทเค็นก็ไม่ส่งไป แล้วมันจะ อ่า มันจะ มันจะผ่านได้ยังไงเห็นไหมฮะ นี่คือความปลอดภัยของเรานะครับผม ก็คือไม่ใช่ว่าใครเห็นผ่านปุ๊บก็จะมาส่งได้นะครับผม โอเค แล้วก็เราก็ลืมเห็นไหม ส่งไป create sub event ถูกต้อง ส่งไปถึงหลังบ้านแล้ว ก็สั่ง save แค่นั้นเองนะครับผม สั่ง save นะครับ ก็มาที่โฟลเดอร์ อันนี้เราเพิ่มเพิ่มพารามิเตอร์ของโทเค็นเข้าไปนะครับผม ไปที่โฟลเดอร์ server นะครับผม controller type เอ้ย type event ใช่ เรามาที่ method create sub event ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี่มันแสดงคำสั่งนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันแสดงนี้ เราก็สั่งมัน save นะครับผม ข้อมูลมันมาถูกอยู่แล้วนะครับ เพราะเราตั้งชื่ออะไรมาตรงกันเป๊ะเลยนะครับ จริงๆก็ก๊อปได้เลยนะเนี่ย แต่เราไม่ก๊อปหรอกนะครับผม อ่ะ ประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผม ชื่อว่า sub event เอาเอาง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ await await อะไรครับผม ชื่อฐานข้อมูลของเรานะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปดู sub type event นะครับ sub type event sub type event นะครับผมอ๋อเดี๋ยว new ด้วยนะ new ข้างหน้ามี new ด้วย new sub type event แล้วก็ใส่ตัวแปรเข้าไป ใส่ค่าที่ส่งมานะครับ ก็คือ request body จุด save ถูกไหมนี่ เห็นไหมถูกไหมถูกไหมฮะ แล้วเราก็ res send ไปหน้าบ้าน res send ไอตัว sub event เนี่ยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ใครไม่ทันเดี๋ยวผมหยุดรอนะครับ ผมจะลองส่งข้อมูลมาดู โอเค ข้อมูลลงฐานข้อมูลเรียบร้อย มี name มี มี ไอ ดี โอเคนะครับผม ข้อมูลลงฐานข้อมูลแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะเอามาใส่ตารางนะครับ มันจะต้องมีเรื่องของการจอย ซึ่งโดยปกติเนี่ย Mongo เนี่ยมันเป็น NoSQL นะครับผม การจอยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม แต่มันจะยาวนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อคลิปถัดไปนะครับ ในการเอาข้อมูลของกิจกรรมรองเนี่ยมาแสดงในตารางนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ลาไปที่หน้า controller ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ถ้ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องรอยไถพัฒนาของเราด้วยนะครับผม ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ